สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa และอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามคือเพจ Facebook Jast Sreepomsa คลิปวิดีโอแต่งซ่อมและท่องเที่ยวนะครับ ในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูอาการเครื่องตัดหญ้าสะพายข้างมันสตาร์ทไม่ติดนะฮะมันเกิดจากสาเหตุอะไรยังไงได้บ้างในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือเครื่องตัดหญ้ามากีต้าจะเป็นแบบสองจังหวะนะครับก็คือเป็นแบบผสม ทู ที นะฮะแต่หน้าตามันจะประหลาดหน่อยเพราะว่าตัวถังน้ำมันเนี่ยผมเอาของเครื่องอีกรุ่นหนึ่งมาใส่นะฮะมันก็เลยเป็นหน้าตาอย่างนี้ถังเดิมมันแตกนะฮะ แต่ว่าทีนี้วิธีเช็คง่ายๆนะฮะมันจะมีอยู่สามองค์ประกอบใหญ่ๆนะครับอย่างแรกก็คือน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอย่างที่สองก็คือไฟนะฮะอย่างที่สามก็คือชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะติดไม่ติดขึ้นอยู่กับสามองค์ประกอบนี้มีน้ำมันไฟมาพวกลูกสูบแหวนลูกสูบเสื้อสูบไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็จะสตาร์ทติดนั่นเองนะครับทีนี้วิธีเช็คอย่างแรกนะครับให้เราดึงสตาร์ทก่อนเลยเนาะ เป็นวิธีการเช็คกลไกของตัวเครื่องยนต์นะครับแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ติดอยู่แล้วแหละเนาะเราถึงได้มาดูคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเครื่องยนต์มันมีกำลังนะครับมันก็จะตึงมือเนาะเวลาเราดึงหรือถ้าเกิดลูกสูบทะลุหรือแหวนหักเนี่ยมันก็จะหลวมไปเลยนะครับดึงเหมือนไม่ได้มีแรงต้านเลยนะครับนี่ คืออันเนี้ยผมถอดหัวเทียนออกนะครับ นี่มันก็จะลื่นๆอย่างนี้นะฮะต่อมานะครับก็คือระบบไฟนะครับเช็คง่ายๆนะฮะถอดหัวเทียนแล้วก็เอาตัวหัวเทียนติดกับกาวแล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับ เราจะต้องเห็นไฟนะครับ ผมก็ไม้กดไว้นะครับเดี๋ยวมันจะช็อตมือเรา นี่ อันนี้ก็คือวิธีเช็คอย่างที่สองนะครับต่อมาในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อย่างแรกต้องมีหลอดดูดก่อนนี่นะฮะหลอดดูดธรรมดาเรานี่แหละนะครับวิธีการก็คือเราจะต้องพับนะฮะ พับหัวมันแบบนี้นะฮะเพื่อจะให้มันเกิดเป็นสูญญากาศนะครับเวลาเรากด แบบนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยนะครับมันจะทำการดูดน้ำมันขึ้นมานิดนึงนะครับคือเราต้องการน้ำมันแค่นี้แหละนะฮะคือถ้าเราใช้ฝาเนี้ยเทลงไปน้ำมันจะเยอะเกินหัวเทียนจะบอดและสุดท้ายมันจะใช้งานไม่ได้นะฮะวิธีก็คือจุ่มลงไปในน้ำมันบีบไล่อากาศแล้วก็ปล่อยให้มันดูดเข้ามาในหลอดดูดนะครับเราไม่ได้ต้องการน้ำมันเยอะแยะนะฮะ นี่ ไม่ได้ต้องการน้ำมันเยอะนะฮะ นิดหน่อยมันก็ติดได้แล้วนะครับทีนี้ก็ สตาร์ทลองดู แน่ถ้ามันมีน้ำมันอยู่แค่นิดเดียวฮะมันก็จะติดนะครับ เครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเองเนี่ยเขาจะมีสองท่อนะครับก็คือท่อดูดแล้วก็ท่อกลับนะครับทีนี้เวลาเราเช็คเนาะถ้าเกิดมันเป็นสายแบบใสนะมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าน้ำมันมันจะถูกดูดไปไหมนะฮะถ้าเกิดมันดูดเข้ามาอยู่ในคาร์บูเรเตอร์มากเกินไปมันก็จะพ่นออกนะครับพ่นออกเนาะแต่ทีนี้ในเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะเขาจะมีตัวปั๊ม ปั๊มแยกน้ำมันนะครับก็คือตรงนี้ปั๊มตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ดูดน้ำมันจากถังเชื้อเพลิงนะครับเข้ามาในคาร์บูเรเตอร์เนาะ มันจะทำให้สตาร์ทง่ายนะปั๊มตัวนี้นะแต่ว่าในเครื่องตัดหญ้าบางรุ่นมันก็ไม่มีนะฮะ และในเครื่องตัดหญ้าบางรุ่นเนี่ยถ้าปั๊มตัวนี้แตกนะครับมันก็ยังสามารถใช้งานได้นะแต่ว่าเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้ถ้าเกิดปั๊มตัวนี้มันฉีกนะครับไอตัวลูกยางนี่แหละมันฉีกนะฮะมันก็จะทำงานไม่ได้นะครับสรุปนะครับก็คือเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะไอตัวลูกยางนี่แหละมันแตกนะครับจริงๆผมรู้ตั้งแต่ตอนเติมน้ำมันแล้วผมเอาน้ำมันมาเติมใส่มันก็ไหลออกในรูนี่เลยนะครับก็ในเครื่องมากีต้าเครื่องนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็คืออะไหล่นะครับตัว ยางของปั๊มนะครับก็ผมซื้อมาในราคา รู้สึกจะหกสิบบาทหรือเปล่านะครับก็จะเปลี่ยนใส่นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะฮะก็แค่แกะ กองพวกนี้ออกนะครับนี่ใส่กองก็เยินไปหมดแล้วนะครับไม่เป็นไร นี่ ก็ถอดปั๊มเลย ถอดคาบูเนาะไม่ใช่ปั๊มนะครับก็ถอดง่ายๆนะฮะ เครื่องตัดหญ้าเป็นอะไรที่ ซ่อมไม่ยากนะครับ ซ่อมไม่ยาก สำหรับเครื่องสองจังหวะนี้ยิ่งซ่อมง่ายนะฮะ ชิ้นส่วนน้อยนะครับ ชิ้นส่วนน้อยแล้วก็ ซ่อมแซม ง่ายนะครับ นี่ ตัวนี้ต้องระวังนะครับระวังจะมีฝุ่นมีอะไรกระเด็นเข้าไปข้างในนะครับก็นี่ ปิดผ้าไว้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนง่ายๆนะฮะ แต่ว่ามันมันเปื้อนเนาะแต่ผมว่าเราทำความสะอาดหน่อยดีกว่า ก็ใช้น้ำมันนะฮะล้างแล้วก็ปัดทำความสะอาดออกหน่อยนะ นี่แค่นี้ก็ดูใหม่ขึ้นแล้ว อือหือ นี่ ก็เปลี่ยนง่ายๆแค่นี้นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วนะครับน่าจะครั้งที่สี่แล้ว ตั้งแต่ซื้อมา ฮะวิธีใส่ลืมบอกเลยมันจะมีรูน้ำมันนะครับรูเข้ารูออกนะฮะให้เราเช็คนะครับ ว่ามันจะมีรูเข้าตรงนี้เห็นไหมสองไอ้สองรูตรงนี้นะครับใส่ให้ถูกทางนะฮะถ้าไม่ถูกทางก็สตาร์ทไม่ติดอีก นะครับ จริงๆในเรื่องของอะไรน่าใช้กว่ากันนะครับระหว่างเครื่องสองจังหวะกับเครื่องสี่จังหวะนะฮะผมก็เคยทำคลิปแล้วแหละนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูแล้วกันเนาะทำแบบละเอียดยิบเลยนะว่าเครื่องสองจังหวะดีกว่าไหมหรือสี่จังหวะดีกว่าผมก็มีทั้งสองนะ มีทั้งสี่จังหวะและสองจังหวะนะฮะ ส่วนตัวผมผม ชอบสี่จังหวะตรงที่ควันมันไม่เหม็นนะไม่เหมือนสองจังหวะสองจังหวะนี้คือควันมันค่อนข้างจะเหม็นนะฮะ แต่ว่าเครื่องสองจังหวะนี่ผมชอบตรงที่ว่าน้ำหนักมันเบาแล้วก็เครื่องมันแรงนะฮะ ก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเอออีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวไส้กรองอากาศเองเนี่ย ถ้าเกิดมันใช้งานมานานมากนะครับมันเปื่อยมันยุ่ยก็มีโอกาสที่ไส้กรองตัวนี้มันจะขาดแล้วมันก็เปื่อยยุ่ยแล้วก็เข้าไปอุดอยู่ในคาร์บูเรเตอร์นะครับก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะไม่ว่าจะมีน้ำมันมีไฟแล้วแต่ว่าอากาศไม่เข้า ก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับลองเช็คไส้กรองอากาศนี้ด้วยดูเข้าไปที่รูของคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะครับแต่ว่าในเครื่องนี้นะครับก็จะดีหน่อยในตัวคาบูเขาก็จะมีแผ่นโลหะตรงนี้ ปิดไว้นะครับ เวลาปั๊มนะครับนี่เห็นไหม น้ำมันมันก็จะไหล ปื๊ดปื๊ด นี่นะครับก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเช็คน้ำมันเนาะ เช็คน้ำมันเชื้อเพลิงมันมีไหมนะครับแล้วก็ให้เราปั๊มตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมปั๊มนะครับปั๊มเสร็จแล้วนะครับก็เช็คดูนะครับมันมีน้ำมันไหลมาไหมนะฮะน้ำมันมาเสร็จแล้วมันล้นกลับเข้าไปที่ถังหรือเปล่านะครับต่อมานะครับก็คือเช็ค ไฟนะครับเช็คหัวเทียนเนาะก็คือถอดหัวเทียนออกมาแล้วก็สตาร์ทลองดูนะครับมันมีไฟไหมนะฮะ ถ้ามันมีไฟมีน้ำมันแต่ยังไม่ติดก็ลองเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือกรองอากาศนะครับว่าไอตัวไส้กรองอากาศเนี่ยว่ามันเปื่อยเข้าไปติดทางเดินอากาศหรือเปล่านะครับก็จะมีไฟฟ้าอากาศน้ำมันเนาะแล้วก็อีกอันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับถ้าเกิดลูกสูบมันทะลุเวลาเราดึงคันสตาร์ทมันก็จะไหลลื่นเลยนะครับไม่มีแรงต้านนะครับถ้ามันมีแรงต้านก็น่าจะปกตินะครับโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ